สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชาวราศีมีนหนุ่มโสดสาวโสดที่ปรารถนาอยากพบเจอความรักไม่ว่าคุณจะเป็นความรักชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot Channel ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเดือน 7 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2564 2021 ชาวราศีมีนมีเกณฑ์พบเจอความรักความสัมพันธ์ในกลุ่มหนุ่มโสดสาวโสดหรือไม่และในทุกมิติความรัก เปิดใจกว้างๆค่ะ ถึงแม้คุณจะราศีมีนนะคะ แต่ว่าวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดยังคงมีความต่างกันมากๆเลย และฐานบุญฐานกำเนิดรวมถึงกรรม ในเรื่องของการผูกสัมพันธ์รักใคร่วิบากกรรมในเรื่องของความรักมันไม่เหมือนกันค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางเปิดใจกว้างๆนะคะ ตรงไม่ตรงนะคะ ขึ้นอยู่กับดวงจิตขึ้นอยู่กับวันเดือนปีเกิดของคุณด้วยนะมาเรามาดูภาพรวมของชาวราศีมีนในกลุ่มหนุ่มโสดสาวโสด ถ้าคุณปรารถนาอยากพบเจอความรักนะคะหมอว่าแนะนำว่าเดือนกรกฎาคมเดือน 7 นี้เป็นเดือนที่ดี มีเกณฑ์ได้พบเจอความรักมาจากการที่ไปร่วมงานมงคลต่างๆ แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันไม่สามารถจัดงานได้ แต่เราสามารถพบเจอความรักจาก เขาเรียกว่าจากเพื่อนของเพื่อน เช่น สมมุติว่าเพื่อนของเรากำลังจะแต่งงาน แต่อาจจะยังไม่มีพิธี แต่เพื่อนของเราดันเขาเรียกว่าเพื่อนเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าสาวอะไรแบบนี้ในกลุ่มน่ะขอให้คุณสร้างมิตรไมตรีซึ่งกันและกัน มันจะต่อยอดในมุมมองความรักของคุณได้ คุณอาจจะเจอใครสักคนที่อาจจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวของเขา แต่ว่าไม่ได้มีงานหรอก แต่ว่าเหมือนเป็นเพื่อนกลุ่มก๊วนเดียวกันนะ ในช่วงเวลาที่ยังจัดงานอะไรไม่ได้ นี่คือเป็นหนทางหนึ่งของชาวราศีมีนที่จะพบเจอความรักค่ะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ในการพบเจอความรักของคุณก็คือมาจากช่วงเวลาที่คุณกำลังตกที่นั่งลำบาก ไม่ว่าตกเรื่องของการอุบัติเหตุใดๆก็ตามนะคะอุบัติเหตุเลยนะคะ หรือว่าความยากง่ายในการใช้ชีวิต หรือว่าคุณเดินไปทำเงินตกอย่างเงี้ยอุ้ยวิ่งตามเงินนะคะ หรือว่าคุณขับรถแล้วรถเสีย คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอความรักโดยบังเอิญ เป็นความรักที่มาจากการเข้ามาเขาเนี่ยนะมาช่วยเหลือเรา มาดูแลเราแล้วเกิดเป็นการสื่อสารซึ่งกันและกัน แต่จะสานต่อไหมว่ากันอีกทีหนึ่งแต่คุณจะได้มิตรภาพใหม่ๆมาจากช่องทางนี้แต่ถ้าชาวราศีมีนหนุ่มโสดสาวโสดบอกว่าอยากจะหาคู่ออนไลน์ได้ไหมทำได้ค่ะ แต่ยังไม่มีถูกใจชาวราศีมีนสักเท่าไหร่ยังคงมีความน่าเบื่อคือถ้าคุณอยากจะเล่นเว็บหาคู่ ชาวราศีมีนส่วนใหญ่จะเข้าไปเล่นเพราะว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรออกมา ไม่ได้ใครที่ถูกอกถูกใจสักเท่าไหร่ มันจะมาจาก2เรื่องใหญ่ๆนี้มากกว่า จากบุคคลที่เราไม่รู้จักหน้าค่าตามาแล้วเจอกันโดยบังเอิญมีความเกี่ยวพันกันในเรื่องของเพื่อนของเพื่อน หรือว่าเหตุการณ์ที่ต้องเข้ามาช่วยเหลือกันค่ะ ทีนี้ถามว่าความรักจะไปได้สวยไหม ถ้ามีโอกาสที่ชาวราศีมีนหนุ่มโสดสาวโสดบางดวงชะตาได้เจอ บางดวงชะตาบางวาสนา บางเวลาเกิดได้เจอหมอว่านมองแบบนี้ค่ะ มันจะมีกลุ่มคนต้องเจอนะคะ แต่คุณจะเป็นคนที่ มันจะมีแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มที่เจอเนี่ยพอได้เจอแล้วรู้สึกดีแล้วแต่เป็นคนที่คิดมากมองการไกลเกินมองอนาคตอันไกลแต่ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะแต่คุณมองว่าจะคบกันได้เหรอเพียงการพูดคุยแค่1ชั่วโมงหรือการเจอหน้ากันหรือการแค่ไปดูโปรไฟล์เขาแล้วตัดสินว่าคนนี้รวยคนนี้ไม่รวยอันเนี้ยคือสิ่งที่ชาวราศีมีนจะใช้การวิเคราะห์มากกว่าเขาเรียกว่าใช้ความวิเคราะห์นานวิเคราะห์ประมาณประมึงว่าฉันจะคบคนนี้แล้วฉันจะคบไปตลอดชีวิตจนแต่งงานจนแก่เฒ่าอันนี้ก็จะคือมุมมองของชาวราศีมีนบางกลุ่มนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะคุณมีโอกาสเจออยู่แล้วคุณมีสิทธิ์เลือกคุณต้องคิดวิเคราะห์ให้เต็มที่เลยแต่อย่าเยอะเกินไปบางครั้งมันต้องผ่านการเรียนรู้ทั้งสองฝ่าย ร่วมด้วยคิดเองเออเองคนเดียวมันก็กลายเป็นมโนไปในทิศทางที่ผิดได้และทำให้เราพลาดความรักดีๆไปได้เหมือนกันนะคะอันนี้ต้องระวังกลุ่มราศีมีนอีกกลุ่มนึงนะคะอันนี้ก็มาต้องระมัดระวังในเรื่องของวิบากกรรมเก่าค่ะ judgment นะคะคุณมีโอกาสเจอวิบากกรรมเก่าคือคุณเป็นคนที่อาภัพความรักนะคะในกลุ่มราศีมีนบางดวงชะตามีความรักที่ดีแบบไหนมัก ลงเอยไม่รักสามเศร้าเอยก็ถูกหลอกหรือว่า ต้องเกลียดกันไปเลยเป็นความรักที่ต้องจบแบบไม่สวยน่ะราศีมีนบางดวงชะตามีเกณฑ์ต้องโดนแบบนี้ถ้ามีเกณฑ์โดนแบบนี้คุณไปแก้วิบากกรรมก่อนนะคะ เพราะคุณติดวิบากกรรมความรักมานะคะชาวราศีมีนแก้เหรอคะง่ายๆเลยค่ะวิธีการแก้นะคะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักนะคะเป็นความเชื่อถ้าคุณทำบุญในเรื่องของ เขาเรียกว่าน้ำมัน หรือว่าน้ำนะคะทำบุญตักบาตรด้วยน้ำนะคะทำบุญเกี่ยวกับน้ำมันลดมูลนิธิการขับเคลื่อนอะไรแบบนี้นะคะแล้วมันจะช่วยเขาเรียกว่าการทำบุญคือการเสียสละก่อนการทำบุญบอกเนี่ยเรามีจิตที่อยากทำบุญนะคะเราอยากพ้นวิบากกรรมเรื่องของความรักเจอความรักทีไรผิดพลาดตลอดเลยผิดหวังตลอดเลยจบไม่สวยเลยจบด้วยการเกลียดกันเลยก็มีอดีตก็ไม่เคยกลับมาหวนคืนอะไรแบบนี้ขอให้คุณทำบุญตรงนี้เฉพาะเดือน7นี้เท่านั้นนะคะส่วนเดือน8เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะคะให้คุณทำบุญตรงนี้แล้วก็เกี่ยวกับน้ำมันการขับเคลื่อนน้ำมันเติมรถ ambulance รถโรงพยาบาลต่างๆนะคะน้ำมันขับเคลื่อนหน่วยงานที่เป็นสาธารณประโยชน์คุณทำได้เลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของความเจ็บช้ำน้ำใจกรุณาปลดล็อกตัวเอง move on ให้ได้ด้วยบางคนมีความผิดหวังนะราศีมีนกลุ่มหนึ่งอ่ะจะพอผิดหวังแล้วก็จำจนตายจำจนไม่อยากจะมีการแต่งงานจำจนไม่กล้ามีความรักจำจนรู้สึกว่าฉันกลัวความรักไปเลยปลดล็อกตัวเอง move on ให้ได้ก่อนถ้า move on ได้คุณจะได้ มีความรักที่ดีกับเขาบ้างนะคะแต่พอคุณปลดล็อกได้คุณจะมาตกในตำแหน่งนี้คือ พอปลดล็อกแล้วอ่ะคุณก็จะมีความคิดที่เหมือนกำแพงสูงนะคะการจะมีความรักสักครั้งคุณจะคิดวิเคราะห์แยกแยะเยอะมากๆนะคะเหมือนคนแบบว่ากะคบนานคบยาวแล้วคิดเองประมวลผลเองอย่างที่บอกว่าแจ้งไปอย่างนี้คุณก็จะเข้ามาสู่ตรงระบบตรงนี้นะคะคนที่เข้าสู่ระบบตรงนี้แล้วเขาวิเคราะห์นานมีอะไรเพราะเขาคิดเยอะแต่สุดท้ายจริงๆน่ะถ้าคุณเจอคนที่ใช่จริงๆคุณก็ยอมที่จะจับ ผูกสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะปลดล็อกตัวเองให้ได้นะคะทีนี้ถามว่า เมื่อเราปลดล็อกตัวเองแล้วอ่ะมันมีโอกาสเป็นไปได้จะประสบความสำเร็จในรักครั้งใหม่ไหมมันขึ้นอยู่กับบุญกุศลนะคะคนบางคนเนี่ยคบกัน7วันมีอะไรสัมพันธ์กันลึกซึ้งแต่อยู่ดีก็เลิกกันภายใน7วัน10วันหรือว่า1เดือนถามว่าเขาเป็นเนื้อคู่กันไหมเขาก็เป็นเนื้อคู่กันค่ะคนมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนแต่ทำไมเราเลือกคนคนนั้นให้เขามามีอะไรพิเศษในร่างกายของเรามามีเพศสัมพันธ์กับเรามามีเซ็กส์กับเรานั่นหมอวาดขอนี่มันนั่นคือส่วนหนึ่งแล้วว่าเราเคยรักเขาเขาเคยรักเราแต่ด้วยกรรมสัมพันธ์มันสิ้นสุดแค่นั้นก็ถึงได้บอกว่าคนเราเวลาทำบุญก็คือตักบาตรเขาเรียกว่าตักบาตรร่วมขันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเพื่อให้เรามีความรักที่ยืนยาวบางคนโหเป็นกิ่งทองใบหยกสุดๆเลยอะอยู่กัน20ปีเลิกต่างคนต่างไม่มีแฟนใหม่นั่นเขาก็สิ้นสุดกรรมสัมพันธ์ในเนื้อคู่ณชาติปัจจุบันในคนคนนั้น ชาติปัจจุบันเขายังมีคนรออยู่อีกเขาก็จะไปเป็นเนื้อคู่ของคนอีกดังนั้นจึงเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะดังนั้นอย่าลืมทำตามที่หมอวาดบอกก่อนในเรื่องของความรักแก้วิบากกรรมเสร็จแล้วก็ถ้ามีกำแพงก็ลดกำแพงลงบ้างเพราะความรักคุณมีถามว่าจะมีคนหน้าตาแบบไหนเข้ามาในชีวิตของคุณ จะเป็นคนผิวคล้ำนิดนึงนะคะผิวคล้ำผิวดำแดงนะคะพื้นฐานไม่ใช่ผิวขาวไม่ใช่ผิวขาวเหลืองเป็นคนคล้ำๆหน่อยนะคะก็จะเข้ามาในชีวิตถามว่ารุ่นราวคราวเดียวไหมรุ่นราวคราวเดียวกันแต่คุณต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณถูกใจมันยังไม่ผ่านด่านคุณในเดือน7หรอกมันก็แค่การพูดคุยกันเท่านั้นนะคะแค่ลองดูคุณสมบัติบางอย่างก่อนที่คุณจะปักใจแค่นั้นเองนะคะมักจะเป็นมีเข้าเขาเรียกว่ามีให้เข้ามาเลือกแต่ยังไม่เลือกในเดือน7นะคะส่วนคนบอดสนิทก็อย่างที่บอกค่ะเพราะว่าต้องไม่ move on จาก ดวงชะตาของตัวเองนั่นเองของชาวราศีมีนนะอ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวราศี <laughs> มูนชาวราศีมีนนะคะอุ้ยวันนี้หมอว่าดูดวงเยอะมากนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการดูดวงแบบชุดใหญ่ในเรื่องของการทำธุรกิจมันก็เลยอาจจะลิ้นพันบ้างเพราะเดี๋ยวต้องไปดูดวงต่อแล้วนะคะก็รีบกลับมาทำคลิปให้กับหนุ่มโสดสาวโสดก่อนเดี๋ยวมันจะล่วงเลยเกินปักหลังไปแล้วนะคะก็พยายามรีบทำให้แล้วส่วนในเดือนหน้านะคะสิงหาหมอว่าจะรีบกลับมาทำให้ไวที่สุดแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้หมอว่าลาไปก่อนขอให้ชาวราศีมีนปลดล็อกตัวเองให้ได้มาตรฐานสูง เรามีสิทธิ์ตั้งแต่เราต้องดูตัวเราด้วยว่าเราสูงส่งพอที่จะตั้งขนาดนั้นหรือเปล่านะคะเพื่อได้เปิดทางให้ความรักได้เข้ามาค่ะวันนี้หมอว่าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ